ของบ่าวสิคานเนาะ พอดีมาหายายน้องโพครับพี่น้องเนาะ เพื่อสิมาหาแนวทางไปเพื่อนบ้านมื้อนี้ครับพี่น้องเนาะ แต่ว่ายายน้องโพเพิ่นบ่มีให้เนาะพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นบ่ได้เฮ็ดหยัง ผมเองก็เลยพามาเบิ่งต้นกล้วยที่ให้โชคพี่น้องเขาเนาะ รู้สึกว่าแม่นแฮงเนาะพี่น้อง รัฐบาลไทยเข้าเต็มๆ เลยพี่น้อง 37 เนาะ ยายน้องโพมันขอได้ 037 ถือว่าออก 37 รัฐบาลไทยตรงๆ ครับพี่น้องเนาะ ผมเองก็เลยมาหาเพิ่นเพื่อสิมีแนวทางให้ FC เนาะ ท่านว่าบ่มีก็เลยให้มาเบิ่งหน่วยกล้วย เพราะว่าหน่วยกล้วยเพิ่นยังบ่ทันออกอยู่พี่น้องเนาะ หน่วยกล้วยยังบ่ทันออกอยู่พี่น้อง ข้ามมาหลายงวดแล้วเนาะ พี่น้องเฮา หวีล่างสามหน่วย แล้วก็หวีที่สองสี่หน่วย หวีที่สามสามหน่วยครับพี่น้องเนาะ อีกหวีหนึ่งก็คือจั่งมีสองหน่วย สองหน่วยว่าน่ะ หน่วยสั้นๆ สองหน่วย เดี๋ยวพาไปเบิ่งข้างพุ้นพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งข้างพุ้น ว่ามีจักหน่วยกันแท้ สามหน่วยพี่น้องเนาะ สามหน่วย สาม สี่ สาม สามครับพี่น้องเนาะ รวมแล้ว 10 11 12 13 หน่วยพี่น้องเนาะ รวมทั้งหมด 13 ลูกครับพี่น้อง หน่วยกล้วยทั้งหมด 13 หน่วยเด้อพี่น้องเนาะ 13 หน่วย นับเบิ่งแล้ว หวีแรกสาม หวีที่สองสี่ หวีที่สามสามหน่วย หวีที่สี่สี่หน่วยครับพี่น้อง โอ้ หวีที่สี่สามหน่วย สาม สาม เก้า 10 11 12 13 หน่วยพอดีครับพี่น้องเนาะ 13 หน่วยเนาะพี่น้องเฮา นับหน่วยกล้วยทั้งหมดได้ 13 หน่วยครับพี่น้องเนาะ นับหน่วยกล้วยทั้งหมดได้ 13 หน่วยครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มาหายายน้องโพ ก็เลยบ่ ท่านบ่ได้ทำพิธีหยังเนาะ ผมเองก็เลยมาเบิ่งต้นกล้วยที่ให้โชคครับพี่น้องเนาะ เพิ่นว่าไปเอานะ เอานำหน่วยกล้วยก็ได้แล้วว่า ถ้าว่ามีโชคครับพี่น้อง เอา ไก่ปังๆ ครับพี่น้องมื้อนี้เนาะ